วันนี้บริษัท PS Production นะครับพาทุกท่านนะครับมาเยี่ยมลูกค้าที่จังหวัดจันทบุรี
ครับผม
นะครับซึ่งเป็นลูกค้าปุ๋ยน้ำ
ลิกนินไฟ
ลิกนิไฟนะครับ วันนี้เรามาเยี่ยมพี่ยมนะครับซึ่งบ้านอยู่ตรงนี้ครับแต่ว่า
ซึ่ง ครับผม
เนื่องจากสุขภาพนะครับ
ครับ
พี่ยมสุขภาพไม่ดีเมื่อกี้
ไม่ ฮะ
มาคุยกับเราพักหนึ่งแล้วแล้วก็ได้กลับขึ้นไปนอนพักแล้วนะครับก็
ครับผม
วันนี้เราสามคนก็ต้องทำหน้าที่เป็นเจ้าของพื้นที่แหละ
ครับผม
นะครับเพราะว่าแปลงนี้เรามาเยี่ยมกันหลายรอบแล้วนะครับ วันนี้ในส่วนของตัวปุ๋ยน้ำลิกนินไฟ
ครับ
นะครับเข้ามาสู่ช่วงของการใช้ระยะไหนคุณศักดิ์สอน
ช่วงนี้ก็คือระยะสะสมอาหารแล้วก็พร้อมที่จะเอาลูกเอาดอกแล้วครับคือดอกมาแล้วฮะฟอร์มดอกได้แล้วครับ
ครับ ครับ ช่วงนี้มะเขือพวงเล็ก
ครับ
นะครับแล้วก็มี ช่วงเหยียดตีนหนูมาบ้าง
ฮะ
นะครับน่าจะ2รุ่นเท่านั้นเอง
ครับ
ในทุเรียนสวนนี้นะครับ ทุเรียน
ซึ่งช่วงระยะนี้คือตอนนี้คือ ที่สวนเองนี่ก็อยากได้ใบเพิ่มนะฮะเราก็เข้ามาแนะนำว่าให้ใช้สูตรหนึ่งกระทุ้งนะครับ
ครับ ใช่ครับ ครับ กรณีที่ มีปัญหาในเรื่องของ
ใบน้อย
ใบอ่อน นะครับน้อย
ครับ
หรือว่ากรณีที่ใบน้อยแบบนี้นะครับ
ครับ
สวนของพี่ยมเนี่ยใช้ปุ๋ยน้ำลิกนินไฟมาเนี่ย
ครับผม
นะครับเข้าปี3นี้แล้ว
ครับผม
นะครับแล้วก็ได้แนะนำคนรอบข้างใช้กันเยอะแล้วนะครับ กรณีของการที่ใบ น้อยเนี่ย
ครับ
เนื่องจากว่าแปลงนี้เนี่ยเป็นพื้นที่ดินทรายเม็ดใหญ่ด้วย
ครับ
ร่วนปนทราย แล้วช่วงแล้งนะครับหรือว่าช่วงที่มีภาวะลมแรงเนี่ยนะครับที่นี่จะโดนลมก่อนเพื่อนเลยนะครับ
ฮะ
ตรงนี้เราอยู่ที่
อำเภอท่าใหม่
อำเภอท่าใหม่
ครับ
นะครับแปลงนี้โดนลมแรงเยอะนะแล้วก็มีนะครับยอดหักยอดขาดอยู่แถบโน้นมีนะครับแล้วก็แปลงนี้เหตุของการใช้คือ
ครับ ฮะ โทรมมาก
ต้นโทรม
โทรมจน อาจารย์บอกว่าอะไรน่าเกลียดใช่ไหม
ครับ ครับโทรมจนน่าเกลียดเพราะว่า วันแรกที่ผมเข้ามาที่นี่เนี่ย
ครับ
คือใบเนี่ยเรามองทะลุ สวนเนี่ยนะครับไม่มีใบนะครับไม่มีใบเลยใบน้อยนะครับแต่ว่าติดลูก
ฮะ
ค่อนข้างที่จะ หนาตา เราก็เลยต้องใช้สูตรหนึ่งช่วยในครั้งแรกที่เราลงมาทำการตลาดที่สวนนี้นะครับก็
ครับผม
ตอนนี้นะครับ เข้าสู่ช่วงของการ ออกดอก
ครับผม
ซึ่งเข้าสู่ในระยะมะเขือพวงเล็กนะครับตอนนี้เราต้องการใบ กรณีที่เกษตรกรต้องการใบใช้สูตรไหนนี่
ก็เป็นสูตรหนึ่งครับ ช่วยกระตุกยอด
ครับ
ขึ้นมาใหม่
คือ มันสามารถกระตุ้นยอดได้ค่อนข้างดีแล้วที่สำคัญคือมันไม่ทำให้สูญเสียพลังงานในท้องกิ่ง
ฮะ
ครับ
นะครับก็จะไม่ทำให้ดอกร่วงนะครับ
ก็คือใช้สูตรนี้แล้วรับประกันว่าในช่วงระยะนี้ดอกไม่ร่วงแน่นอน
ไม่ร่วงแน่นอนครับเพราะว่าปกติ
พอใบอ่อนแตกมาแล้วเราก็ใช้สูตร3
ใช่เพราะปกตินี่ช่วงนี้ใช้พลังงานน้อยอยู่แล้ว
ครับผม
นะครับแต่ว่า กรณีที่เข้าสู่ช่วงมะเขือพวงใหญ่หรือใกล้บาน
ครับ
ช่วงนั้นเราไม่แนะนำให้ใช้
ครับผม
นะครับเพราะว่าพืชใช้พลังงานเยอะ
ฮะ
นะครับ
คือถ้าจะทำใบก็ต้องทำช่วงนี้ ช่วงมะเขือพวงเล็ก
ถ้าทำใบก็ต้องทำช่วงนี้อ่ะเดินต่อครับ
ครับผม
สวนนี้ นะครับเป็นสวนที่อยู่ติดบ้านพี่ยม
ครับ
พี่ยมมีสวนอยู่3สวน
ฮะ
นะครับก็จะมี คลองน้ำเค็ม
ครับผม
นะครับแล้วก็มีที่ตราด นะครับ ซึ่งที่ตราดเนี่ย บางท่านที่เคยดู ในเรื่องของงานที่เรานำเสนอเนี่ย
ครับ
ที่ตราด เราเคยนำเสนองานไปแล้วช่วงติดลูก
ฮะ
นะครับก่อนจะเก็บเกี่ยว ตอนนี้ดอกถือว่ามาเยอะฮะช่วงนี้เกี่ยวดอกทิ้งแล้วนะครับ
ครับ
นี่คือดอกรุ่นที่เกี่ยวทิ้งนะครับ เนื่องจากว่าปีนี้พี่ยมบอกว่าเมื่อกี้ที่คุยกับเราบอกว่าเรื่องของ ดอกปีนี้
ครับ
เกินร้อย นะครับที่คลองน้ำเค็มที่ตราด
จน
ไม่รู้จะเอาไว้ไหนดอกตอนนี้เยอะ
<laughs> เยอะมากจนไม่รู้จะเก็บไว้ไหน <laughs> ทิ้งต้องเกี่ยวทิ้ง
ใช่ครับ ก็ดูที่แปลงนี้อันนี้คือเขาแต่งดอกแล้วนะฮะ
ครับ
นี่คือแต่งดอกแล้วกล้องมาทางนี้ นะครับ นี่คือ ต้นที่แต่งดอกเรียบร้อย นะครับจ้างคนมาแต่งเรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ยดอกชุดนี้เกี่ยวทิ้งไปแล้วนะครับ ดอกกำลังมาเพิ่มเติมก็อีกหลายรุ่นหลายต้นนะฮะ
ครับ
เท่าที่เราเห็นเนี่ย พี่ยมบอกว่าต้นอายุผ่าน20กว่าปี
ครับผม
ใช่ไหมฮะ เนี่ยฮะดูเรื่องของการ ติดดอก
ครับ
อันนี้เรื่องของการสะสมอาหารเราใช้สูตรไหนนะอินดี้
จะเป็นสูตร2ครับ จะเป็นสูตร2 ครั้ง หรือใช้สูตร3มาตัดอีกครั้งหนึ่ง
ครับ ครับ
ประมาณนี้
คือกรณีของการใช้เนี่ยจริงๆเกษตรกรหลายคนบอกว่าการสะสมอาหารเนี่ย
ครับ
ครับ
มันต้องใช้กี่ครั้ง
ครับ
อันนี้เราไม่สามารถประมาณได้
ครับ
นะครับแต่กรณีที่อยู่ในสภาวะปกติอากาศปกติสิ่งแวดล้อมปกติเราก็จะใช้ สูตร2 สะสมอาหารเนี่ย
สองยาวๆเลย
ครับ
ก็คือ2หรือ3ครั้งเท่านั้น
ก็คือหลังจากใบที่ชุดสอง
ใบ 2ครับใบ 2 เริ่มเพสลาด
เราเริ่มเพสลาดเราสะสมได้เลย
ครับแต่บริษัทเราเนี่ยใบ2ไม่ต้องรอให้เพสลาดก็ได้
ครับ
ครับ
ก็คือใบ2เริ่มกลาง
ฮะ
เราก็เริ่มใช้สูตร2ได้แล้ว
ครับใช้ยาวๆเลย
นะครับ ใช้ยาวๆเลยนะครับกรณีที่มัน เจอภาวะวิกฤตอย่างปีที่แล้ว
ฮะ
นะครับปีนี้เนี่ยฝนมาตลอด
ครับใช่
ทำให้การสะสมอาหารเนี่ย ผิดพลาด
ครับผม
นะครับเรื่องของไนโตรเจนในอากาศมันเติมมาตลอดไงฝนตกตลอดอย่างภาคใต้นะครับดอกก็จะมาช้าหน่อยแต่ว่า
ใช่ครับ
เราก็ต้องทำการสะสมอาหารไปเรื่อย ผมถึงบอกว่าการสะสมอาหารเนี่ยเราประมาณการได้ในฤดูกาลปกติ2หรือ3ครั้ง
ครับ
นะครับดอกก็จะมาละนะครับแต่กรณีที่ ภาวะวิกฤต เราก็ต้องทำหน้าที่สะสมไปเรื่อยๆจนกว่าสภาวะแวดล้อม
เหมาะสม
มันจะพร้อมเหมาะสมนะครับอ่ะดูกลุ่มตาดอกนี่ฮะ
ก็เป็นเรื่องธรรมดา
ครับ
สำหรับทุเรียนฮะเพราะสภาวะอากาศถ้ามันไม่ได้ก็
นี่คือท้องกิ่ง
จะเอาอะไรมาดึงก็ไม่ออกฮะดอกครับผม
ไม่มีทางครับนะครับ
ไม่มียาวิเศษนะ
ใช่ครับนี่คือท้องกิ่งที่ดอกออกมาแล้วนะครับแล้วก็นี่คือเริ่มแต่งไปแล้วนะครับนี่คือกลุ่มตาดอก นะครับ
อย่าลืมว่าต้นนี้ก็อายุน่าจะเฉียด20กว่าแล้วฮะ
สวย ใช่ครับ แล้วก็ดอกเนี่ยมีทุกกิ่งฮะ
ครับ
มีทุกกิ่งคือตอนนี้ที่เรายังมองไม่เห็นชัดเนื่องจากว่า ดอกมันเล็กไง
ครับ
ส่วนมากจะเป็นเหยียดตีนหนู
นะครับ ครับ
ครับ
ก็คือเหยียดตีนหนูออกมาแล้วก็มีมะเขือพวงนะครับเข้าสู่ระยะมะเขือพวงแล้ว
ครับมะเขือพวงเล็ก
นะครับนี่ฮะ กลุ่มตาดอกนะครับเดี๋ยวกล้องเดินตามมาเลย
ก็พอดีแหละช่วงนี้ถ้าทำใบได้อีกก็ไม่มีปัญหาเลยช่วงนี้
มีทุกต้น นะครับ ถ้าเราทำใบขึ้นมาตอนนี้คือ ได้ดีเลยแหละ
ครับผม
นะครับเนื่องจากว่าใบ รุ่นนี้นะครับเป็นใบรุ่นที่สำคัญนะเพราะว่าใบรุ่นนี้จะมาเป็นโรงครัวให้กับ ต้นทุเรียน
ครับ
นะครับ
ในการเลี้ยงลูก
นะฮะดูไปเดินไปดูต้นโน้น นะครับ
เพราะถ้า
ดูดอกมาทั้งหมดเลยนะครับมีทุกกิ่งเลยนี่ฮะนี่เขาแต่งไปแล้ว
ครับ
นะเดี๋ยวมาดูต้นนี้ นี่ฮะ คือโซนนี้ตั้งแต่ ครั้งแรกเลยที่ผมมาเนี่ย คือเป็นโซนที่ ใบแทบไม่มีเลย นะครับใบแทบไม่มีเลยก็คือใบน้อยมากนี่คือเป็นใบชุดใหม่ที่ ใช้สูตรหนึ่งของเรา
ครับผม
นะครับ
ที่ใช้ลิกนิไฟเข้าช่วยในการสร้างใบ
ใช่นี่ก็คือเข้าสู่ฤดูกาลที่3แล้วนะครับในเรื่องของการใช้ปุ๋ยน้ำลิกนินไฟของสวนพี่ยมนะครับ
อย่าลืมทุเรียนมันอายุเยอะแล้วนะฮะนี่
ทุเรียนอายุเยอะครับ
บางสวนนี่มองทะลุเลยใช่ไหมครับ
ใช่แต่ดอกเนี่ยคุณศักดิ์สอนดูฮะ
ครับ
ดอกนี่มีทุกกิ่งนะ พี่ยมบอกว่าไงนะพอใจละก็คือดอกตรงนี้ถือว่าเยอะแล้วไม่รู้จะเอาไว้ไหนแล้ว
พอใจแล้ว
นะครับอ่ะไปดูกันต่อฮะ ดูดอกฮะเนี่ยคุณศักดิ์สอน
อาหารเยอะ
กล้องมา
อาหารเยอะมาก
นี่ครับ ดอกเนี่ยตลอดแนวเลย
กิ่งยังโดน
นะครับ เดี๋ยวกล้องมาทางนี้ฮะเดี๋ยวกล้องมาลันซูมตรงนี้
ท้องกิ่งไม่น่าออกเลยนะ
ฮะ
ดูตรงนี้มันไม่น่าออกเลยนะมันก็ยังออกให้อยู่
อ่ะกล้องมานี้ฮะ
แม้กระทั่งข้อกิ่งมันยังไม่เว้น
ใช่ ไม่ก็คือในส่วนของอาหารเนี่ย
ครับ
นะครับถ้ามันเคลื่อนมาได้ ทั่วท้องกิ่งเนี่ยนะครับมันก็จะทำให้เรื่องของการออกดอกสม่ำเสมอใช่ไหมคุณศักดิ์สอน
ใช่ครับ
นะครับ เนี่ยฮะ ดูฮะกล้องมาลงมาใกล้ๆนี้ เนี่ย มุมนี้ชัด มามุม เนี่ยต้องถ่ายไว้เอียงทางนี้ เนี่ย จากข้อนี้เลยเห็นไหม นี่ถือว่าเป็นผลงานการใช้ปุ๋ยน้ำลิกนินไฟที่ต่อเนื่องมาก
ฮะ
แล้วตอนนี้ มันก็ไม่ยุ่งยากสำหรับการใช้ซึ่งพี่ยมตอนนี้ แก happy มากเลย
ครับ
พี่น้องหรือว่าเพื่อนๆที่ใช้ นะครับก็ถือว่า happy มากกับ ผลการใช้เพราะว่ามัน มีแค่2ตัวเท่านั้นเอง
ครับซึ่งเราก็ยืนยันว่ายิ่งใช้ไปนานๆยิ่งผลลัพธ์นี่ยิ่งดีขึ้นเรื่อยๆฮะ
นะครับ อ่ะ นี่ฮะมาดูกิ่งนี้ นะครับ กิ่งล่างแบบนี้นะ ดู
ปกติอาจารย์จะบอกว่าไม่ค่อยให้ไว้นะ <laughs> แล้วก็มากันแล้วครับ
เต็มเลย ไม่ค่อยให้ไว้ครับ
ก็เนี่ยครับมันก็มีดอกทุกที่ครับถ้าเราสะสมอาหารได้ยังไงดอกก็มาอยู่แล้วครับสภาพอากาศพร้อม
เนี่ยฮะ มันอยู่ที่อาหาร
นะฮะ
ครับ
จะเหมือนจะเป็นเรื่องยากแต่มันก็ไม่ยาก
ครับ
มันก้ำกึ่งนะครับแต่ว่าด้วยสภาพอากาศที่โหดร้ายขึ้นทุกวันนี้ก็ถือว่าเป็นงานหินเหมือนกัน
การสะสมอาหารนี่เป็นเรื่องสำคัญครับ
ครับ ใช่ครับ
การสะสมอาหารนี่เป็นเรื่องสำคัญ นะครับ ก็ เดี๋ยวเราจะเดินไปต่อนิดนึงในโซนโน้นนะฮะ
ฮะ
ต้นใหญ่ที่อยู่ซีกโน้นเราไปดูว่ามันออกดอกทุกต้นจริงไหมเพราะว่าพี่ยมบอกว่าไม่มีต้นไหนเลยที่ไม่ออกดอกนะครับ
ครับ ครับ ครับเราก็มาถึงโซนต้นใหญ่นะครับ
ครับ ก็ที่นี่ส่วนมากก็คือต้น20กว่าปีขึ้นอยู่แล้ว
ครับ
นะครับนอกจากว่าต้นที่ปลูกซ่อมนะครับแต่ปลูกซ่อมที่นี่เขาใช้สูตร2นะ
ฮะ ครับ
ก็คือฉีดต้นใหญ่ก็ต้นเล็กพ่วงไปด้วยเลย
ได้รับอานิสงส์ไปด้วยกันเลย
นะครับ ก็ยังมีการแตกใบอ่อนอยู่เหมือนเดิมนะครับอ่ะทีนี้นะครับผลของการใช้สูตร2ในการสะสมอาหารแล้วก็สูตร 3นะครับ
ครับผม ครับ
แปลงนี้ยังไม่ได้ใช้สูตร3เพราะว่าพี่ยมบอกว่ายังอยากจะได้
ยังอยากได้ใบอยู่
ใบอยู่
ฮะ
นะครับดูเนี่ยคือ แนวของการแต่งกิ่งไปแล้วนะครับ นี่คือแต่งไม่ใช่แต่งกิ่งแต่งดอกไปแล้วนะครับแต่งดอกไปแล้วทั้งหมด
แต่งดอกไปแล้ว
นี่ฮะ มีดอกทั้งหมดเลยครับทุกกิ่ง นะครับนี่แม้กระทั่งโคนกิ่งเนี่ยนะครับมีเหมือนกัน
แต่ดูๆแล้วคงจะได้ตีทำงานกันอีกอะต้องตีดอกทิ้งอีกเยอะ
ครับ ก็คือ
น่าจะมีรอบสอง
ดอกรุ่น2เนี่ยนะครับตอนนี้เรากำลังขึ้นน้ำกันอยู่
ครับ
นะครับดอกรุ่น2เนี่ยก็มีโอกาสจะมาแต่ว่า ถ้าดอกรุ่นนี้เยอะแล้วเนี่ยก็คงจะเอาแค่รุ่นเดียวแหละนะครับเพราะว่าอีกรุ่นหนึ่งคงไม่เอาเนี่ยฮะ
ฮะ ครับ
เขาแต่งไว้เรียบร้อยแล้ว นะครับอย่างเงี้ย ทำระยะดอกไว้เรียบร้อยแล้วครับ
คือ ใช่ครับ
ระยะได้สวยมากนะ
นะฮะ ครับก็ระยะไว้ลูกแหละ
คือแกมั่นใจในปุ๋ยน้ำลิกนินไฟมากคือ
ครับ
ไว้แบบแต่งไว้เลย
ครับ
จะเอาตรงไหนไว้เลย
มาดูต้นนี้คุณศักดิ์สอน
ครับ
เนี่ยฮะ ดูมาตั้งแต่โคนกิ่งเลย นะครับไล่มานี่ เห็นไหมฮะ ดูการติดดอกเขา
ดูฮะท้องแขนเข้ามาพลังงานคือสามารถส่งเข้ามาถึงท้องแขนข้างในได้สบาย
ครับ คือในส่วนของการสะสมอาหารเนี่ย
ครับ
ปกติอาหารมันต้องเคลื่อนจากใบนะครับเข้ามาสู่ท้องกิ่งอยู่แล้วเพราะนั้นคือกรณีที่
ครับ
พืชมันออกดอกแล้วก็ติดลูกอยู่ปลายกิ่งก็แสดงว่าอาหารมันไม่เคลื่อน
ครับ
แต่นี่คืออาหารเนี่ยมันเคลื่อนเข้ามาแล้วก็นี่ฮะ
เนี่ย
นำส่งแล้วก็สร้างพลังงานให้เพียงพอทำให้เกิดการติดดอก
จนถึงชิดๆเลย
นี่ฮะ
ถือว่าชิดมาก ครับผม
นะครับโคนกิ่งเลยนะครับ อยู่ที่โคนกิ่งเลย นะฮะเดี๋ยวเราจะพาไปดูโซนโน้นอีกนิดนึง
ครับ
นะครับ
ต้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
ระวังเตะ ครับคือต้นใหญ่ที่นี่เนี่ย ของเขาเนี่ยมัน20กว่าปีขึ้นอยู่แล้วเพราะฉะนั้นต้นใหญ่เนี่ย
ครับ
การออกดอก มันก็ต้องทำยากกว่าต้นเล็กถูกไหมสอน
ฮะ
แต่ตอนนี้คือ
แต่ตอนนี้บางสวนนี่คือต้นเล็กยังไม่มาก็มีนะฮะ
ครับใช่ครับคือปีนี
จนต้องมาถามกัน
้ จันทบุรีบางสวนก็ยังไม่ออกก็มีนะครับ
ครับ
เนี่ยตอนนี้ที่เรามาเก็บงานเนี่ยคือ เดือนธันวาคม
ครับผมวันที่6แล้ว
นะครับ วันที่6ธันวา ปี 2563 นะครับซึ่ง
ครับ
เรามาเก็บงานนี้นะครับเพื่อเป็นการตอกย้ำผลการใช้3ปี
ฮะ
ของพี่ยมนะครับอ่ะมาดูกิ่งนี้ฮะกล้องมานะครับ ดูฮะ ดูเขาติดลูกฮะติดดูเขาติดดอกนะครับ
เชิญครับ
นี่ฮะ ทั่วท้องกิ่งเลยเห็นไหม ทั้งหมดเลย
ถ้าไว้ต่ำก็ทำงานง่ายอย่างนี้แหละใช่ไหมครับ
นะครับ ใช่ครับ โน่นฮะ นี่ครับเห็นไหม ดอกทั้งหมดเลย นะครับดูด้านบนด้านบนนี่ก็ติดหมดนะครับเสียดายกล้อง คือแสงมันย้อนไปนิดนึงนะครับ
ครับผม
อ่ะมาดูต้นใหญ่ ครับมาดูต้นใหญ่ นี่ฮะ นี่ก็ต้นใหญ่เหมือนกันอันนี้คือ เขาเริ่มแต่งดอกกันแล้ว
ครับ
นะครับ นี่ฮะ
ก็ติดลงมาถึง
ครับ
กิ่งเหมือนเดิม
ต้นนี้น่าจะแต่งยังมายังไม่ถึง นะครับ เนี่ยฮะด้านบนดูดอกครับ ดอกด้านบนนี่เยอะมาก นี่คือผลการใช้ที่เป็นการใช้จริงจริงๆนะคุณศักดิ์สอน
ครับผม
แล้วเราเนี่ยเก็บงานทุกปี
ครับ
นะครับไม่ใช่ว่าเก็บงาน คือปีเดียว
ได้ปีเดียวแล้วก็หายไปเลย
บอกว่าดีแต่นี่คือลูกค้าอยู่กับเรามาถึง3 ปีกว่าเนี่ย
บางคน 3 ปี4
นะครับ
ปี5 ปีบางคนแรกรุ่นแรกก็ยังใช้อยู่นะฮะ
ใช่ครับ ก็ยังอยู่ นะฮะมากล้องมาทางนี้ครับมาทางนี้
ก็นี่แหละครับถือว่าเป็นการยืนยันสำหรับ การใช้
คือเป็นการตอกย้ำเลยแหละครับว่าผลการใช้นี่คือ อยู่ในทิศทางที่ดีหรือไม่ดีเนี่ยดอก ทั้งนั้นเลยแล้วดอกสวยด้วย นะครับ เนี่ยฮะดูท้องกิ่งท้องกิ่งใหญ่ นะครับ ท้องกิ่งใหญ่นี่ดอกนี่ คุณอักษร นะช่อดอกไม่ต้องใช้จิ๊บยืด
เนี่ยฮะ มาถึงนี่เลย
นะครับช่อดอกสมบูรณ์แข็งแรงนะครับ นี่ฮะ
ก็ดูช่อดอกนะครับถ้าใช้ปุ๋ยน้ำลินินไฟแล้วไม่ว่าจะเป็นทุเรียนทำสารหรือไม่ทำสารก็ไม่ต้องใช้ยืดขั้วอยู่แล้ว
เนี่ย ครับ ก็ก้านเขียวอวบ
ครับผม
นะครับอ่ะ มา คือโซนเนี้ยจะเป็นโซนต้นใหญ่ อ่ะ เดี๋ยวเราจะเดิน อ่ะไปปิดกันตรงต้นโน้นดีกว่านะครับไปปิดกันตรงต้นโน้น มีดอกทุกต้นนะคือความพึงพอใจนี่ไม่ต้องพูดถึงอ่ะ
ก็เหมือนกันหมดฮะ
กล้องแพนไปกิ่งนั้นให้ผมหน่อยนะครับ ดูฮะ ใบนี่คือใบชุดที่ปุ๋ยน้ำลิกนินไฟทำให้เราพูดได้เต็มปากเต็มคำเลยครับว่า
ครับ
สวนนี้ ที่ผมบอกขับรถมาจอดปุ๊บมองเห็นกิ่งทุกกิ่ง
ครับ
วันแรกที่เข้ามาแต่วันนี้ครับ2ฤดูกาลผ่านไปแล้วนะครับเข้าสู่ฤดูกาล3เนี่ยมองเข้ามานี่ทึบหมดคุณศักดิ์สอนเห็นไหม
ฮะ ครับ
มองเข้ามานี่มองไม่เห็นต้นเลย
คือร่มรื่น
นะครับ ร่มรื่นอ่ะ มาครับ นี่คือผลการใช้ที่ถือว่าชัดเจนมาก
ครับผม
แล้วสวนพี่ยมเนี่ย นะครับไม่ได้ใช้แค่ตัว สูตร1สูตร2สูตร3อย่างเดียวนะ
ครับ
zinc copper นะครับ zinc copper เรา พี่ยมก็ใช้นะครับแล้วก็ฮิวมัส ก็ใช้สวนเนี้ย คือ เจาะลงไปในดินเลย
ครับ
นะครับเจาะลงไปในดินเลย
เขาจะมีเหมือน
ฝังลงไปในดินเลยว่างั้นเถอะ
อะไรก็ไม่รู้เหมือนหัวฉีดอ่ะจะ
หัวฉีด ครับ
ลงไปแล้วก็เหยียบแล้วก็
ฝังลงไปในดินเลย ครับ
เป่า
อ่ะนี่คือ ต้นที่โทรมหนักๆนะครับแล้วกลับมาฟื้นดูเนี่ย เขาบอกว่า มีคนบอกว่า ทุเรียน
ครับ
ถ้าออกดอกตามต้นนะครับ มันจะตาย แบบนี้มา3 ครั้งแล้วครับ
ครับผม
ไม่เห็นมันตายสักครั้ง
ก็ยังฟื้นแล้วก็มีใบใหม่
แล้วก็ต้นก็สมบูรณ์ใบสมบูรณ์ นะครับ นี่คือผลการใช้ปุ๋ยน้ำลิกนินไฟที่สมบูรณ์แบบแล้วก็
ครับ
เราพามาดูทุกครั้งเนี่ยเกษตรกรจะสงสัยว่าต้นใหญ่ใช้ได้ไหมวันนี้
ฮะ ใหญ่จะ
แต่30 ปีแน่นอนครับทุกต้นนะครับ
แตะ 30 นะครับ
ก็นี่แหละครับคำตอบว่าใช้ได้หรือใช้ไม่ได้
คำตอบที่ชัดเจนมากนะครับ
ใช่ครับ
เป็น3ฤดูกาลที่ถือว่า
พี่ยมได้ใช้มา
ครับ มีคุณภาพมาก
ครับ
นะครับก็ นี่ครับในส่วนของเราทั้ง3คนนะครับวันนี้
ครับ
พาทุกท่านมาพิสูจน์ ผลการใช้ปุ๋ยน้ำลิกนินไฟ
ฮะ
ครับ
นะครับ1สูตร1สูตร
พื้นต้น
ครับ
2นะครับสูตร
ครับ
3ฮิวมัสไฟ ซิง
zinc copper
ซิงคอปเปอร์
คอปเปอร์
ครับ
สวนนี้ใช้ครบวงจร
ครับ
คือครบสูตรของทางบริษัทเราเลย
นะครับ ครบสูตรเลย
ก็มีอยู่แค่นี้ครับไม่ต้องใช้อะไรเยอะแยะ
ใช่ครับ ครับก็มีแค่นี้นะครับส่วนปุ๋ยทางดินท่านก็ใช้เสริมไป
ครับผม ครับ
นะครับอ่ะ สูตรหนึ่งใช้
สูตรหนึ่งครับสำหรับสูตรหนึ่งใช้สำหรับฟื้นต้นนะครับ กระชากใบ
ครับ
ใบอ่อนเรียกใบอ่อนครับ
ต้นใหญ่ต้นเล็กใช้ได้หมด
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ฟื้นต้นหลังการเก็บเกี่ยวได้ใช้สูตรหนึ่งนะครับ
ครับ
จุดสองครับสะสมอาหารนะครับก็ใช้ยาวๆนะครับถ้าจะสะสมอาหารบอกว่าใช้ตอนไหนก็หลังจากทำใบรุ่นที่2ได้แล้วใบเริ่มกลางนิดนึงเราก็อัดสูตร2ยาวเลยครับ
ครับ ครับ ครับไม่ต้องรอให้เพสลาดนะ
ก็สะสมอาหารใช่ครับ
ครับเสียเวลานะครับ
ฮะ ส่วนสูตร 3ก็
ก็ใบไม่เล็กไม่หดไม่รีบ
ใช่ครับ
นะครับ
ส่วนสูตร3ก็เอาไว้ใช้ในตอนช่วงวิกฤตนะครับช่วงเป็นดอกนี่แหละเป็นดอกไปถึงมะเขือพวงใหญ่แล้วก็เริ่มดอกบานจนถึงหางแย้ไหมอะไรเงี้ยก็เราจะใช้สลับกับสูตร2ในช่วงนี้นะครับ
ครับ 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 ใช้สูตร2สูตร3ขึ้นลูกขึ้นภูเต็มอยู่แล้วนะครับสีของเนื้อดีแป้งมาเร็ว
ครับผม ฮะ
นะครับน้ำเขียวคั่วสวยนั่นคือคุณสมบัติของการใช้ปุ๋ยน้ำลิกนินไฟ
ใช่ครับ
ครับส่วนฮิวมัสไฟก็คือใช้ในการฟื้นฟูบำรุงดิน
ครับรักษาป้องกันโรคทางดินครับผม
ป้องกันโรคทางดิน นะครับแล้วก็ช่วยในเรื่องของการชักแป้งสร้างแป้งให้กับต้นด้วยนะครับ
ฮะ ใช่ครับ
วันนี้เราทั้ง3คนคงต้องลาทุกท่านไปก่อนครับ
ครับ เอาไว้
วันนี้เราต้องมีภารกิจต่อ
ครับผมเดี๋ยวเราจะไปเก็บผลงานที่อำเภออื่นให้ดูอีกนะครับ
นะครับ ครับ เดี๋ยวเราก็จะมาเก็บแปลงนี้ให้ดูอีกด้วย
เราในช่วงนี้ก็จะอยู่ในช่วง จันทบุรีอยู่นะครับครับผม
นะ ครับฤดูการเก็บเกี่ยวเรามาแน่นอนครับ
ใช่ครับ
ครับขอบคุณที่ติดตามรับชมเราทั้ง3คนครับ
เดี๋ยวผมขอฝากนิดนึง คือตัว zinc copper นะครับ ช่วงนี้หน้าหนาวก็ควรจะใช้ไว้ครับ
ใช่ครับ
ครับสวนนี้ไม่เคยขาด
เพราะว่ามันจะช่วยในการสังเคราะห์แสงของเราได้ดีขึ้น
ใบไม่ร่วงด้วย
ใช่ครับ
นะครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ